หนุมานจะถือค้อนเหล็กเหาะมาตอกศรของพระราม เมื่อนั้นก็จะเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ขึ้น มีจระเข้ยักษ์ไล่งับขบวนเรือขันหมากจมลงสู่ท้องทะเล ร่างของสาวงามจมอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรจนกลายเป็นภูเขาที่ชื่อว่าเขาวงพระจันทร์ในจังหวัดลพบุรีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมนิกเองครับ เขาวงพระจันทร์ภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรี มีตำนานเล่าขานกันมาแต่เนิ่นนานอยู่หลายเรื่องนะครับว่า ภายใต้ภูเขาแห่งนี้คือสถานที่จองจำยักษ์ร้ายเอาไว้ วันดีคืนดีจะมีสาวงามเดินลงมาจากเขา แล้วไปหาถามซื้อน้ำส้มสายชูจากชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานหนึ่งนะครับที่เล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยลพบุรีเคยเป็นเมืองท่าที่ติดกับทะเลมาก่อน กระทั่งมีเหตุการณ์ที่จระเข้ยักษ์โจมตีขบวนเรือของพ่อค้าจีน จนเกิดเป็นที่มาของชื่อสถานที่มากมายภายในลพบุรี ตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้จะเป็นยังไง สนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับ ส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิป ก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว ซี สองตัว แล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม เนิ่นนานมาแล้วนะครับ ชาวลพบุรีเนี่ยเชื่อกันว่า ภายในถ้ำใต้เขาวงพระจันทร์นั้น มียักษ์ร้ายถูกจองจำเอาไว้อยู่ ยักษ์ตนนั้นมีนามว่าท้าวกกขนาก หรือท้าวอุณาราชจากตำนานรามเกียรติ์ โดยหลังจากที่พระรามเอาชนะพญายักษ์ทศกัณฐ์และเดินทางกลับเข้าสู่อโยธยาแล้ว ก็ได้มีเหตุการณ์วุ่นวายอีกหลายอย่างเกิดขึ้นซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่พระรามเนี่ยตามง้อนางสีดาและลูกด้วยการแกล้งตาย เพื่อให้นางสีดากลับเข้ามาหา แต่เมื่อนางสีดาได้ทราบความจริงว่ากำลังโดนหลอก นางสีดาก็โกรธหนักมากกว่าเดิม จนต้องแทรกแผ่นดินหนีไปอยู่อาศัยกับพญานาค ทำให้พระรามเนี่ยต้องโศกเศร้าเป็นอย่างมาก พิเภกจึงแนะนำให้พระรามออกเดินดงเพื่อสะเดาะเคราะห์เป็นเวลาหนึ่งปี ซึ่งในขณะที่เดินดงในครั้งนี้แหละครับพระรามก็ได้รบกับยักษ์นามว่าท้าวอุณาราชเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งนะครับทุกคนที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย ไม่ว่าพระรามจะแผลงศรปักเข้ากลางอกท้าวอุณาราชสักกี่ครั้งท้าวอุณาราชก็ไม่ตาย กระทั่งฤาษีนามว่าโคศพได้รับรู้ด้วยฌานว่าพระรามเนี่ยไม่สามารถจะฆ่าท้าวอุณาราชได้ฤาษีโคศพจึงรีบเหาะมาบอกพระรามว่าแต่ก่อนนั้นท้าวอุณาราชเนี่ยเป็นข้ารับใช้ของพระอิศวรแต่ภายหลังเริ่มมีนิสัยเกียจคร้านไม่ยอมเข้าเฝ้าพระอิศวรจึงถูกพระอิศวรลงโทษให้มาเกิดเป็นยักษ์และเป็นยักษ์ที่ไม่มีอาวุธใดๆสามารถฆ่าให้ตายได้ ฤาษีโคศพจึงบอกให้พระรามถอนต้นกกมาเป็นศรแล้วยิงไปปักอกท้าวอุณาราชตึงไว้กับหินผาให้ได้รับความทรมานแสนโกฏปี พระรามจึงถอนเอาต้นกกพาดขึ้นสายธนูง้างคันศรสุดแรงแล้วปล่อยศรพุ่งทะยานปักเข้ากลางหัวใจของท้าวอุณาราชจนกระเด็นไปตกในถ้ำริมสวนขวัญตรึงติดเอาไว้กับแผ่นผาไม่ไหวติงท้าวอุณาราชจึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวกกขนากนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับพระรามยังสาปให้เกิดไก่แก้วและนนทรีคอยถือค้อนเหล็กเฝ้าเอาไว้ หากต้นกกเคลื่อนหลุดเมื่อใดไก่แก้วก็จะขันบอกให้นนทรีใช้ค้อนเหล็กตอกย้ำลงไปให้แน่นเหมือนเดิมจนกว่าจะครบแสนโกฏปีซึ่งเชื่อกันว่าจุดที่ท้าวอุณาราชหรือท้าวกกขนากถูกจองจำนั้นอยู่ที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีในปัจจุบันนั่นเองครับ โดยในตำนานของเมืองลพบุรีเนี่ยยังเชื่อกันอีกว่านอกจากนนทรีแล้วยังมีอีกหนึ่งคนที่จะคอยถือค้อนเหล็กมาตอกศรของพระรามเมื่อยามที่ไก่แก้วเริ่มขันผู้นั้นก็คือหนุมานทหารเอกของพระรามนั่นเองครับ โดยในทุกๆสามปีเนี่ยศรที่ตึงร่างของท้าวกกขนากเอาไว้มันจะขยับออกนะทุกคนและเมื่อนั้นแหละครับไก่แก้วก็จะส่งเสียงขันดังกังวานขึ้นหนุมานก็จะรีบเหาะมาตอกศรให้แน่นดังเดิมทุกครั้งที่หนุมานเหวี่ยงค้อนด้วยกำลังมหาศาลเพื่อตอกศร การกระทบกันของค้อนเหล็กและศรก็ทำให้เกิดประกายไฟกระเด็นไปลุกไหม้บริเวณรอบๆทำให้ชาวเมืองลพบุรีเนี่ยต้องคอยระมัดระวังเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในทุกๆสามปี และนอกจากที่ศรจะค่อยๆเลื่อนหลุดออกเองในทุกๆสามปีแล้วนะครับฤทธิ์ของศรเนี่ยยังสามารถเสื่อมและหลุดออกได้หากถูกราดด้วยน้ำส้มสายชูในเมืองลพบุรีจึงมีเรื่องเล่ามาแต่อดีตว่าเมื่อก่อนเนี่ยมักจะมีสาวรูปงามเดินถือขวดเปล่าแล้วมาขอซื้อน้ำส้มสายชูในตลาดนางผู้นั้นมีชื่อว่านางนงประจันลูกสาวของท้าวกกขนากที่คอยมาปรนนิบัติดูแลพ่อเมื่อนางรู้ความลับว่าศรสามารถหลุดออกได้หากถูกราดด้วยน้ำส้มสายชูนางจึงพยายามออกมาเดินหาซื้อน้ำส้มสายชูจากชาวบ้านจนมีอยู่ช่วงหนึ่งในอดีตเนี่ยที่เมืองลพบุรีไม่มีน้ำส้มสายชูขายเลยนะครับในครัวของทุกบ้านจะไม่มีน้ำส้มสายชูแม้แต่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำส้มสายชูให้ปรุงเพราะกลัวว่านางนงประจันจะแปลงกายมาเอาน้ำส้มสายชูเพื่อไปปลดปล่อยพญายักษ์ร้ายให้มาทำร้ายชาวเมือง ซึ่งมีเรื่องเล่ากันอยู่ว่าเคยมีพระสองรูปธุดงค์เข้าไปในป่าบริเวณเขาวงพระจันทร์และได้พบกับร่างของท้าวกกขนากที่กลายเป็นหินนอนยาวเหยียดอยู่ในถ้ำทั้งสองได้พบกับชายชาราคนหนึ่งในนั้นพวกเขาจึงขอพักในถ้ำชั่วคราวและถามทางที่จะธุดงค์ต่อไป จนกระทั่งในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่นางนงประจันกลับมาจากซื้อน้ำส้มสายชูแล้วนางก็ได้นำเอาอาหารมาถวายพระธุดงค์แต่เมื่อมาถึงถ้ำกลับไม่เจอพระทั้งสองรูปแล้วนางจึงถามกับท้าวกกขนากว่าพระธุดงค์ทั้งสองรูปที่มาขออาศัยในถ้ำหายไปไหน ท้าวกกขนากก็ตอบว่าพอดีเห็นแมลงวันสองตัวบินผ่านมาก็เลยใช้ลิ้นตวัดเข้าไปในปากและกินเป็นอาหารไปแล้วนางนงประจันจึงโกรธผู้เป็นบิดาเป็นอย่างมากและไม่ออกไปหาน้ำส้มสายชูอีกเลยปล่อยให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยรับกรรมรอคอยพระศรีอริยเมตไตรมาโปรด นางนงประจันนั่งพยายามทอผ้าผืนหนึ่งด้วยใยบัว เพื่อเป็นจีวรสำหรับถวายพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าที่จะเดินทางมาปลดปล่อยผู้เป็นบิดาแต่รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่เห็นมาสักทีจนท้าวกกขนากกลายเป็นหินไปอย่างถาวร นางนงประจันจึงต้องรอคอยต่อไปด้วยความโศกเศร้าโดยในทุกๆคืนวันเพ็ญนางจะระบายความในใจออกมาเป็นเสียงเพลงจนสุดท้ายเนี่ยนะครับนางก็ตรอมใจตายณภูเขาลูกนั้นซึ่งต่อมาเนี่ยถูกเรียกว่าเขาวงพระจันทร์ในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ และอีกหนึ่งตำนานของเขาวงพระจันทร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานที่อีกหลายๆแห่งในเมืองลพบุรีเป็นอีกเรื่องเล่าที่เล่ากันมาแต่โบราณว่า เมื่อนานแสนนานมาแล้วเมืองลพบุรีเคยเป็นเมืองท่าที่อยู่ติดกับทะเลมีพ่อค้าต่างเมืองล่องเรือมาค้าขายกันเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือเจ้ากงจีนพ่อค้าที่นำสินค้าจากจีนล่องสำเภามาขายที่เมืองท่าลพบุรีเป็นประจำเขามีฐานะร่ำรวยมากมีภรรยาเป็นร้อยๆคนทุกๆที่ที่เขาไปค้าขายหากลูกสาวบ้านไหนมีความสวยงามเขาก็จะไปสู่ขอมาเป็นภรรยาและพากลับไปอยู่ที่เมืองจีนทุกรายกระทั่งวันหนึ่งครับเจ้ากงจีนได้มาค้าขายที่เมืองท่าลพบุรีและบังเอิญได้พบกับหญิงสาวรูปงามนามว่านงประจัน เพียงแรกพบเจ้ากงจีนก็หลงไหลและอยากจะได้นางมาเป็นภรรยาทันทีเขาจึงไปเจรจาสู่ขอนางนงประจันกับพ่อและแม่ของนาง พร้อมทั้งยกสมบัติเงินทองมากมายให้กับทั้งสอง พ่อและแม่ของนางนงประจันเนี่ยก็ตอบตกลงทันทีเลยนะครับเพราะเห็นแก่สมบัติเนาะ พร้อมกับนัดหมายให้เจ้ากงจีนยกขันหมากมาสู่ขอลูกสาวของตนในอีกหนึ่งปีข้างหน้าได้เลยสร้างความลำบากใจให้กับนางนงประจันเป็นอย่างมากเพราะนางเนี่ยมีคนรักอยู่แล้ว นางนงประจันเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับชายคนรักฟังทำให้เขาเนี่ยเสียใจและโกรธเจ้ากงจีนเป็นที่สุดเขาจึงตัดสินใจไปเรียนวิชาแปลงกายกับอาจารย์ลึกลับแถวนั้นจนสำเร็จวิชาแปลงกายเป็นจระเข้ยักษ์ได้ กระทั่งมาถึงกำหนดหนึ่งปีที่นัดหมายเอาไว้ ขบวนเรือขันหมากของเจ้ากงจีนก็แห่มาอย่างยิ่งใหญ่ มีเรือที่ขนสมบัติมานับร้อยๆลำชาวเมืองลพบุรีต่างพากันตื่นเต้นแห่มาดูอยู่ที่ริมฝั่งเกือบทั้งเมืองซึ่งภายหลังบริเวณนั้นถูกเรียกว่าบางขันหมาก โดยในขณะที่ขบวนเรือของเจ้ากงจีนกำลังมุ่งหน้าเข้าหาฝั่งจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเมื่อมีพายุลมแรงทำให้คลื่นทะเลปั่นป่วนจนเรือเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าฝั่งได้ ขณะนั้นเองล่ะครับลูกเรือเนี่ยต่างพากันปวดท้องหนักพร้อมๆกันแต่เรือก็ยังเข้าฝั่งไม่ได้สักทีลูกเรือจึงทนไม่ไหวเลยพากันถ่ายทิ้งลงทะเลพร้อมๆกันเกิดเป็นก้อนหินตะปุ่มตะป่ำที่ชาวบ้านเรียกกันว่าห้วยขี้มาจนถึงทุกวันนี้แหละครับกระทั่งทางราชการเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อเป็นห้วยมูลอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองลพบุรีห่างจากตัวเมืองราวๆสามกิโลเมตรครับ เมื่อขบวนเรือขันหมากของเจ้ากงจีนแล่นเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้น คนรักของนางนงประจันที่รออยู่แล้วก็ร่ายมนต์ที่ร่ำเรียนมาแปลงกายเป็นจระเข้ใหญ่กระโดดลงน้ำพุ่งตรงเข้าไปโจมตีขบวนเรือขันหมากทันที จระเข้ยักษ์ทั้งงับทั้งใช้หางฟาดเรือเกิดคลื่นน้ำซัดเรือล่มไปหลายลำ ตรงจุดนั้นเองล่ะครับปัจจุบันนี้เรียกว่าเขาตะเภาล่ม พวกลูกเรือของเจ้ากงจีนที่ได้เห็นจระเข้ตัวใหญ่มหึมาเนี่ยก็พากันหวาดกลัวมากๆรีบหันหัวเรือแล่นตามแรงลมหนีไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองลพบุรีจระเข้ยักษ์ก็รีบไล่ตามไปอย่างรวดเร็วเมื่อไล่มาทันเนี่ยจระเข้ก็ใช้หางฟาดน้ำแสดงพลังอำนาจจนเรือเอียงพวกลูกเรือเนี่ยเห็นว่าน้ำแถวนั้นเนี่ยตื้นจนสามารถมองเห็นพื้นได้แล้วจึงพากันกระโจนลงจากเรือเพื่อเอาตัวรอด ตรงจุดนั้นเองล่ะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นเนินเขาเตี้ยๆที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาจีนโจร พอพวกลูกเรือกระโดดลงกันหมดแล้วก็รีบตะเกียกตะกายว่ายน้ำไปหาพื้นดินที่สูงๆจนพอที่จะเขย่งขายืนได้แล้วพวกเขาก็พากันหันมาชะเง้อดูเหตุการณ์ซึ่งสถานที่ตรงนั้นเองล่ะครับต่อมาเนี่ยเรียกว่าเขาจีนแลมีลักษณะคล้ายกับคนกำลังยืนจังก้าอยู่ใกล้ๆกับเขาจีนโจรในเขตห้วยซับเหล็กอำเภอเมืองลพบุรีนั่นเองครับ ส่วนขบวนเรือนับร้อยร้อยลำที่ถูกจระเข้อาละวาดจนแตกและล่มไปนั้นมันก็ได้กลายมาเป็นภูเขาที่มีลักษณะคล้ายๆกับเรือสำเภาชาวบ้านเรียกว่าเขาตะเภาอยู่ในเขตตำบลพระเนียดอำเภอโคกสำโรงส่วนพวกข้าวของที่อยู่ในเรือก็ลอยกระจัดกระจายไปตามคลื่นน้ำพวกผ้าแพรนับหมื่นนับแสนที่ถูกพับไว้อยู่ในเรือมันก็ได้ลอยไปรวมกันแล้วกลายมาเป็นภูเขาที่มีลักษณะเป็นชั้นๆคล้ายกับผ้าแพรที่พับไว้ชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าเขาพับผ้าหรือเขาหนีบอยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีไปราวสี่กิโลเมตร ส่วนพวกแก้วแหวนเงินทองในเรือเนี่ยนะครับก็ถูกคลื่นน้ำซัดมากองรวมกันจนกลายมาเป็นเขาแก้วมีลักษณะคล้ายกับคนเอาหินมากองซ้อนกันไว้เป็นหย่อมๆมีวัดเขาแก้วตั้งอยู่บนยอดเขาลูกนี้ ส่วนตะกร้าที่ใส่ของก็ได้ลอยตามคลื่นลมมารวมกันกลายเป็นเขาที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาตะกร้า ซึ่งเป็นภูเขาที่มีลักษณะคล้ายกับตะกร้า อยู่ติดกับบริเวณอ่างเก็บน้ำซับเหล็กในปัจจุบัน ส่วนพวกของสดและขนมต่างๆนั้นมันก็ได้ไหลมากองรวมกันที่เกาะแห่งหนึ่งแถวนั้นไม่นานนักมันก็เริ่มบูดเริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ชาวบ้านเรียกตรงนั้นว่าเขาขนมบูดซึ่งกล่าวกันว่าหินจากภูเขาลูกนี้เมื่อหยิบมาดมดูแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นคล้ายกับขนมบูดเลยล่ะครับ เมื่อนางนงประจันได้เห็นชายคนรักแปลงร่างเป็นจระเข้ยักษ์เข้าไปถล่มขบวนขันหมากจนพังพินาศนางก็ดีใจมากกระโดดโลดเต้นอยู่ที่ท่าน้ำจนลืมตัว จนทำให้พลัดตกลงทะเลจมน้ำหายไป ชายหนุ่มคนรักในร่างจระเข้ที่ได้เห็นก็รีบว่ายน้ำมาช่วยทันทีเลยนะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วครับผมนางนงประจันได้เสียชีวิตไปแล้วทำให้ชายหนุ่มในร่างจระเข้เศร้าเสียใจอย่างมากจนขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ร่างของพวกเขาทั้งสองจมอยู่ใต้น้ำนานนับพันปีถูกดินและหินทับถมทุกวันทุกวันจนกลายมาเป็นภูเขาที่ชื่อว่าเขาตะเข้และเขาวงพระจันทร์ในจังหวัดลพบุรีอย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานของเขาวงพระจันทร์ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks มาเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย